โอ้ยพี่น้องจ๋า งานเข้า เดินเตะเหล็กเข้าไปแล้ว ฉีกเลยอะ ฉีกนักขนาดเลือดอาบเลย โอ้ยเมื่อกี้แบบหนาวสั่นเลยนะแปลกเตะกำเดียวทำไมแบบ ไอเรามันกลัวเลือดอยู่แล้วล่ะ มันเกือบจะเป็นลม พอสักแป๊บนึง มันหนาวเฉยเลยอะหนาวมากๆเลยพี่น้องจ๋ามันเหมือนคนสำออยอะแต่มันเหมือนใจมันหนาวแต๊ๆอะ แต่พอสักพักนึงอะพอมันรู้สึกตั้งตัวได้ เออ เบาละ แต่คืนนี้คงจะเอาเรื่องแหละสุมาแต่ที่โทรเท้า <laughs> ขอแบบนิดนึง อ้อนอะ <laughs> อยากอ้อน ผมวีเจเสือน้อยไม่มีอะไรมากตอนนี้ย้ายครัวมาที่ร้านนอนที่ร้าน <laughs> ตามนี้ โอ้ย ทีวีก็เดี้ยง นะ ตามนั้นจากผมวีเจเสือน้อยรายงาน <laughs> เจ็บหน้าเท่าเลยกู ชีวิต ลงน้ำไปได้แล้ว